พอเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางปนิภานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาแล้วขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้ามือข้างขวาจะดดนิ้วขว่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายสบาย คลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอยากดลุกในตาหลับตาให้สบายสบายและก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายเรา ผ่อนคลายกลมเดือดทุกส่วนเปลือกตาหนา้าผากศีรษะคอลำตัวแขนขาทั้งสองให้ผ่อนคลายทำตัวเราให้สบายๆบายจ๊ะทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ตัดใจจากทุกสิ่งทำใจให้ว่างๆทำเหมือนเราไม่เคยมี ภารกิจเครื่องกังวลมาก่อนเลยหรือคล้ายกับเราอยู่คนเดียวในโลกนี้นะให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่องว่างแล้วก็สมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่ลโล่งว่างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส สมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปร่งเป็นที่โลง่ลงๆว่างๆกลวงภายในคล้ายๆล,ลูกปองที่เราเป่าลมเข้าไปกลวงภายในปราสจากอวัยะวะภายใน คราวนี้เราก็น้อมใจของเราให้มาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจใจที่คิดแวบ,บไปแวบ,บมาปนในเรื่อง,องราวต่างๆนั้นนะรวมมาหยุดนิ่งนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเลยจำง่ายประโยูนในกลางท้องของเราในบริเวณแถวนั้นนะตามความรู้จักฐานที่เจ็ดเอาไว้แต่ไม่ต้องกังวลเกินไป ให้รู้ว่าอยู่บริเวณตรงเนี้ยตรงกลางทองในระดับเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้ทำความรู้สึกว่าภายในกลางท้องของเรานั้นะมีดวงแก้วใสๆบริสุทธิ์ คลายกับเพชรที่เจริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยใสบริสุทธิ์กลมรอบตัวขนาดกันแล้วแต่ใจเราจะชอบทำความรู้สึกว่ามีดวงแก้วใสๆเหมือนเพชรหรือเพชรสักเม็ดนึง ในกลางกายเรากลางท้องเรารจะนึกเป็นองค์พระก็ได้ใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้นึกอย่างสบายสบาย คลคลาก็เรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศให้นึกสบายๆธรรมดาธรรมดาซึ่งสิ่งใดที่เราคุ้นเคยมากเราก็จะนึกได้ง่ายแต่คุ้นเคยน้อยก็นึกได้น้อยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ใ่นึกยังสบายสบายคล้ายารนึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์วันเพ็ญหรือด,ดวงดาวในอากาศบนทองฟ้ากลางทองฟ้าในยามราตรีนะให้นึกอยังงละ่ะนึกง่าย,ายสบายสบาย ทำความรู้สึกว่ามีอยู่ชัดเจนแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนให้นึกในระดับที่รู้สึกสบายแต่อย่าไปเค้นภาพหรือไปเพ่งไปจ้องไปควานหาดวงแก้วองค์พระนิจมืด อย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้องอย่าไปควานหาให้นึกอย่างสบายๆนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนเราวัตถุประสงค์ของเรานะั่นนะต้องการ ดึงใจให้กลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิมที่กลางกายตรงนี้พอปกติเราปล่อยใจให้กระเจิงกระเจิงเป็นในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันเรื่องทามาหากินม้างการคลองเรือนบ้างการศึกษาเราเรียนการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเรานั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราก็มาดึงใจมาอยู่ภายในโดยไม่คิดไปถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วและไม่คำนึงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตให้ใจนิ่งนิ่งเบาเบาสบายร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากจะหยุดนิ่งเฉยๆอยู่ภายในแต่เกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ถึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่ รักษาใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนั้นไปเรื่อยๆแม้จะยังนึกภาพไปออกหรือไม่มีภาพปรากฏเกิดขึ้นก็ตามให้นิ่งน้อมละมุนลาใหม่สบายสบาย นิ่งอย่างนั้นอย่างเดียวโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไปคิดว่าทำไมไม่มีอะไรใหม่ๆให้เราดูแล้วมีปรากฏการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเราต้องการให้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแหละเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จใจจะตั้งมั่นนิ่งอยู่ภายในสำเร็จก็คือ จะทำให้เราได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเราตั้งแต่ดวงธรรมภายในกายในกายต่างๆกายมนุษย์ที่ปรมรูปผมกระทั่งกายธรรมซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของเรา นี่คือวัตถุประสงค์นะจ๊ะของการฝึกใจให้หยุดนิ่งใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาความทุกข์ทั้งหลายความตึงเครียดหรือปัญหาเนี่ยมันจะหมดไปเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ภายในตั้งมัน เมื่อใจมีความสุขสดชื่นก็จะเคลื่อนกับไปสู่ภายในเคลื่อนไปด้วยตัวมันเองนั่นแหละแล้วก็จะเข้าถึงพระระัตนาไตรในตัวพระระัตนาไตรตัวคือพระธรรมกายนั่นแหละคือตัวพุทธรัตนะในกลางธรรมกายก็จะมีธรรมรัตนะ เป็นดวงใสๆใ,ในกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังฆร,ร,รัตนะเป็นพระธรรมกายละเอียดสามอย่างนี้คือที่พึ่งที่ระลึกของเราเข้าถึงได้แล้วจะอบอุ่นใจจะมีความรู้สึกปลอดภัยมั่นใจแล้วก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ อย่างมีความผาสุขความสุขสดชื่นและพร้อมที่จะเผชิญปัญหาแรงกดดันความทึงเครียดต่างๆด้วยใจที่สงบตั้งมัน่นสะอาดสว่างไม่หวั่นไหวเบิกบานนี่คือวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติธรรมในเบื้องต้นต้องการกันอย่างนี้ ในา่ามกลางเราจะได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาส,าสัมพุทธเจ้าและเบื้องปลายคือขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปสลัดตนบนจากกองทุกข์ไปสู่อายตานะนิพพานเพราะฉะนั้นนี่เป็นกรณียกิจนะลูกนะ คืองานที่แท้จริงของเราของชีวิตเราในทุกภพทุกชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นวัตถุประสงค์หลักนอกนั้นเป็นเรื่องรองลงมาแต่วัตถุประสงค์หลักเพื่อการนี้พรรษานี้เป็นวันสาแห่งการบรรลุธรรมพระเห็นพระเนเห็นพระและขยโยมเห็นพระ เราจะให้พรรษานิพานไปด้ดยเปล่าประโยชน์เลยและดูการนี้เหมาะต่อการบำเพ็ญธรรมประพฤติธรรมผมเป็นสมณะธรรมปฏิบัติธรรมเพราะว่ามันไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนไม่อ้าวเกินไปอากาศกำลังพอดี โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยอากาศก็กำลังสดชื่นเหมาะสมที่ลูกทุกคนจะตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวดังนั้นชาวนี้ให้ลูกทุกคนประคับประคองใจกันไปเรื่อยๆ ละคองใจให้หยุดไอ้นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ตรึกระลึกนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสบายๆร้องกับบริกรรมภาวนาละคองใจเบาๆ ให้สม่ำเสมออย่าให้ช้าอย่าให้เร็วนักพาวนาเรื่อยไปเลยสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังเนะี่ยประคองใจกันไปปรับใจไปหออยู่ในระดับที่ไม่ตึงไม่หย่อน อย่าทุกข์ใจในกรณีที่ใจมันฟุ้งบ้างหรือความมืดที่ไม่ปรากฏแสงสว่างหรือไม่เห็นภาพใดๆใ,ให้เป็นมิตรกับทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นวัตถุประสงค์หลักต้องการฝึกใจให้หยุดในนิ เพราะฉะนั้นน่อย่าไปคำนึงถึงความมืดหรือความสว่างแม้มันจะมืดก็ช่างมันสว่างก็ไม่ลิงโลดใจมืดก็ไม่ทุกข์ใจทำใจให้เป็นกลางกลางอย่ายินดียินไลยในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมืดหรือว่าจะสว่างจะมีภาพ หรือว่าไม่มีภาพภายในให้หยุดนิ่งอย่างเดียวเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังจะฝึกใจให้หยุดนิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลปล่อยได้เช่นความโลง่งโปรง่งเบาสบายแสงสว่างภายในดวงธรรมกายในกายภายในต่างๆเหล่านั้น เป็นผลผลพวงที่เกิดจากการที่เราฝึกใจหยุดนิ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังหยุดนิ่งเรื่อยไปให้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะจ๊ะจะไปทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้นะ อย่าลืมหยุดเป็นตัวสําเร็จปละครองใจไปอย่าเพ่งให้ผ่อนคลายปรับใจให้ใสๆใให้มีสติกับสบายสม่ำเสมออย่างนี้เลื่อยไปนะจ๊ะแล้วก็เมื่อเราเลิกนั่งสมาธิแล้วก็หมันสังเกต ว่าเราประคองใจขนาดไหนจึงพอดีไม่ตึงไม่หย่อนไปแล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆฝึกกันไปแล้วก็อย่าเดือดร้อนใจในกรณีที่เพื่อนพี่น้องวงธรรมะของเราวงบุญเราเนี่ยเขามีประสบการณ์ขขภายในที่ดีกว่าเราเราก็อย่าเป็นทุกข์ใจ แต่ถ้าเราดีกว่าเขาก็าอย่าลิงโลดใจให้รักษาใจเป็นกลางกลางย้ายเสียสมดุลของใจนะจ๊ะไอลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกทุกคนนะกูุกนนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงียบนะจ๊ะ